แล้วค่ะ
ดีนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะวันหยุดนะคะ เป็นโอกาสดีมากเลยค่ะพี่กันนะคะ ก็ได้มามีเกสนะคะ มาให้ความรู้คุณแม่นะคะ ลูกเพจพี่กันนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ เป็นปัญหาที่เอาจริง ๆ ก็คือบางทีก็ไม่ค่อยจะกล้าพูดไม่กล้าถามกันนะคะ โอเคค่ะ เข้ามาแล้วก่อนอื่นค่ะ ฝากกดไลค์นะคะ กดไลค์กดไลค์ค่ะ กดไลค์ค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะนะคะ ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ สวัสดี103ท่านค่ะโอ้โหเข้ามารวดเร็วมาก วันนี้มาปัญหา Exclusive นะคะ เรื่องของผู้หญิงค่ะ คุณพ่อก็มาฟังได้นะคะพวกลูกเพจพี่กันก็มีคุณพ่อด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาเป็นปัญหาเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงกันเลยทีเดียวค่ะ โดยวันนี้นะคะพี่กันไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ธรรมดาจะนั่งพูดอยู่คนเดียวค่ะ วันนี้มี
<chuckles>
แขกรับเชิญนะคะซึ่งเป็นคุณหมอสูนะคะ คุณหมอนุ่มนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
ขอ
ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
ชื่อหมอนุ่นนะคะ แพทย์หญิงกุลธิดารุสวัสดิ์ค่ะ เป็นสูตินรีแพทย์นะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นแพทย์ประจำ Lady Clinic ของโรงพยาบาล Masterpiece นะคะ ก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาไลฟ์กับพี่กันนะคะ ตื่นเต้นมากวันนี้เพราะว่านอกสถานที่ของพี่กันด้วย
นอกสถานที่ของพี่กัน
ใช่ค่ะ ก็ยังไงก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดหมอก็ขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะยินดีที่จะตอบคำถามทุกคำถามเลยค่ะ
ค่ะโอ้ มีคำถามมาแล้วค่ะพี่เห็นคำถามมาแล้วค่ะ
รวดเร็วมากเลยนะคะ
<laughs> มีคำถามมาแล้วสวัสดี177 ท่านค่ะก่อนอื่นอยากให้ช่วยกันแชร์เนาะเพราะว่ามันเป็นแบบปัญหาที่ไม่อยากให้คุณแม่มองข้ามนะคะ
ค่ะ
เมื่อไหร่นะคะ คุณแม่มีปัญหาน้องสาวปัญหาครอบครัว จริงๆแล้วก็อาจจะตามมาได้นะคะคุณหมอ
ใช่ ค่ะ
ซึ่งนะคะวันนี้เดี๋ยว เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวช่วงแรกเราจะเป็นการไลฟ์ให้ความรู้ว่าปัญหาที่อาจจะเจอมีอะไรบ้างนะคะแล้ว
กับคำถามที่พบบ่อยๆใช่ไหมคะ
กับคำถามที่พบบ่อยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยมีการตอบคำถามทางไลฟ์สดด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
วันนี้มีสูติแพทย์มานั่งอยู่กับเราทั้งทีนะคะ
<chuckles>
ก็เดี๋ยวให้คุณหมอนุ่นนะคะ
ค่ะ
พูดถึงปัญหาที่คุณแม่อาจจะเจอกันแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ก็คือวันนี้เราจะเป็นเน้นเรื่องการดูแลคุณแม่นะคะ เพราะว่าพี่กันเนี่ยก็ได้ดูแลทั้งคุณแม่ทั้งน้องมาตลอดนะคะ วันนี้เราจะเน้นที่คุณแม่ให้ความสำคัญกับคุณแม่กันค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาไปตรวจไม่ตรงกับ 45 วันหลังคลอดคุณหมอ
ค่ะ
ถ้าไปตรวจดีเลย์อะค่ะ ได้ไหมเพราะว่าตอนนี้มันมีปัญหาว่าบางท่านเนี่ยกักตัวบางท่านแบบหมู่บ้านถูกปิด
อื ม
ล็อกหมู่บ้าน
ค่ะ
ออกไม่ได้คุณแม่หลายท่านก็บอกว่าเนี่ยหนู2 เดือนแล้วพี่การหนูยังไม่ไปตรวจหลังคลอดมีปัญหาอะไรไหมคะไปได้ไหม
จริงๆถ้าตรวจตรงเวลาดีที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่สะดวกจริงๆติดปัญหาจริงๆไปตรวจ
ดีที่สุด
หลังจากนั้นได้ค่ะแต่ว่ายังแนะนำให้ตรวจใช่ค่ะ
ก็ยังดีเนาะ ใช่อย่างน้อยก็แป๊บสเมียเนาะตรวจหลัง
ใช่ไปตรวจภายในดูนิดนึง
ดูมะเร็งปากมดลูกกันสักนิดนึงนะคะอุ้ยคุณหมอคะ228ท่านค่ะโอ
ค่ะ โอ้ เขินจัง้เลยค่ะ <chuckles>
ย โรงพยาบาลนี้นะคะพอดี โรงพยาบาลนี้นะคะ <laughs> วันนี้พี่กันแบบไม่ได้อยู่โรงพยาบาลตัวเองนะคะ
ไลฟ์สดจากโรงพยาบาลเลย
ได้มาเยี่ยมเยียนที่โรงพยาบาลอื่นนะคะ
<laughs> ค่ะ
ปัญหาเรื่องของเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์เนาะ
ค่ะ
ก็หนึ่งปัญหาแล้ว ทีนี้ปัญหาเอานี้ก็เรื่องของช่องคลอดไม่กระชับ
อื
อันนี้เอาปัญหา
ม เป็นปัญหาที่
หลัง หลังเจอได้ช่วงหลัง
ค่ะ
มีไหมคือคนมันอาจจะไม่บอกนะ แต่ไม่มีใครถาม
ใช
ไม่ใคร่ถามนะคุณหมอ
จริงๆคนถามน้อยมากแล้วก็ถ้าเกิดในห้องตรวจปกติอะค่ะที่อยู่ใน
ค่ะ
โรงพยาบาลรัฐบาลจริงๆแล้วน้อยมากที่เขาจะแจ้งปัญหานี้เพราะว่าบางคนก็คิดว่าเป็นภาวะปกติที่พบได้ไม่ได้เป็นโรคอะไรแล้วก็คิดว่ามันลำบากเกินไปที่จะต้องไปโรงพยาบาลแต่จริงๆคนมีปัญหานี้เยอะมากๆเลยค่ะ
อืมใช่ ใช่แล้วจริงๆแล้วเราก็พอจะมี่วิธีการช่วยเหลือเนาะอย่างแบบวิธีธรรมดาตอนสมัยที่แกเรียนพยาบาลนะ
ใช ค่ะ ค่ะ
เวลาที่ไปวอร์ดหลังคลอดก็จะมีการสอนเหมือนกันค่ะคุณหมอว่าให้คุณแม่ทำกายบริหารอะไรยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้ให้คุณหมอนุ่นนะคะมาบอกคุณแม่เทคนิคค่ะกระชั
ค่ะ ค่ะ เทคนิค
บน้องสาวของเรานะคะ
<laughs> กระชับนะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นหลังคลอดเนี่ยคุณแม่ที่อายุยังไม่มากนะคะฮอร์โมนยังดีอยู่แล้วก็คลอดน้องเนี่ยไม่แบบ แค่คนสองคนไม่ได้มีปัญหาเยอะเนี่ยส่วนใหญ่การขมิบช่องคลอดก็จะช่วยให้ช่องคลอดเนี่ยกระชับขึ้นได้แล้วใช่ค่ะเพียงแต่ต้องอาศัย
อืม อืม
ความอดทนนิดนึงเพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเวลาเราทำแล้วไม่ชินเนี่ยมันอาจจะทำให้เราอึดอัดได้นะคะเนื่องจากว่าขั้นตอนวิธีการทำเนี่ยวิธีฝึกนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ง่ายๆอย่างเช่นเหมือนเวลาเราไปเข้าห้องน้ำปัสสาวะ
อืมกำลังคิดตามไปด้วยนะเนี่ย <chuckles>
เวลาเราฉี่ออก ใช่แล้วทีนี้แล้วเหมือนเวลาเราฉี่แล้วเรายังฉี่ไม่สุดแต่เราพยายามกั้นก่อน
อื
ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นความรู้สึกเหมือนเวลาที่เราต้องการขมิบช่องคลอดค่ะ
ม ค่ะ
วิธีเทสนะคะก็คือเราอาจจะไม่ต้องเข้าห้องน้ำจริงๆก็คือเราใช้ฟิลนั้นนะคะ
อืม
มา test ข้างนอกแล้วเราก็อาจจะมีการสอดนิ้วเข้าไปบริเวณช่องคลอดเพื่อดูว่าตัว
ค่ะ
กล้ามเนื้อมีการ รัดบริเวณนิ้วหรือเปล่าถ้ารัดเนี่ยแปลืว่าโอเคนะคะแล้วก็ต้องไม่เกร็งแล้วก็ไม่กลั้นหายใจมากเกินไปเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลได้
อ ม อืม โอ้โห
ใช่วิธี test ก็คือดูแค่ว่ากล้ามเนื้อมันรัดบริเวณนิ้วค่ะ
อ๋ออืมนี่มีวิธี
ใช่
test ด้วยนะคะอันนี้พี่กันไม่เคยทราบเลยว่าต้อง
ใช่
test แบบนี้ด้วยนะคะ
<laughs> จะมีหลายหลายคนที่ทำไม่เป็นทำผิดแล้วก็แบบ
เออใช่ ไม่ได้ผล
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ถอดใจไป
<chuckles> ถอดเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ต้องใช้เวลาเนาะ
ทำเยอะด้วย
ทำเยอะจะมานะสมมติว่าเอาง่ายๆนะคะนั่งปั๊มนมไปเราจะธรรมดาเราพี่แกงก็จะแนะนำว่าให้ดูซีรีส์ไปอันนี้ปั๊มนมไปมานั่งขมิบไป
<laughs> ค่ะ ขมิบ
<laughs> พี่กันว่าจะกลายเป็นเรื่องเครียดอ่ะแล้วแบบว่ามันก็ไม่ออกอ่ะไอ้มันก็ไม่ได้ผลนมก็ไม่ได้ออกโอ๊ย
<laughs> ใช่ก็อาจจะแบบหน้าเขียวหน้าเหลืองได้นะคะแต่โดยทั่วไปเขาแนะนำว่าถ้าทำเนี่ยจริงๆทำ3เวลาได้ก็ดีแล้วก็จะดีมากถ้าเกิดทำได้ตลอดเวลาคือแบบ
ใช่ใช่ใช่ 8 รอบปั๊มนมค่ะไม่ใช่ค่ะ8รอบปั๊มนมค่ะพี่กันบอกให้8รอบปั๊มนมวันละ8ครั้งค่ะแม่
เดินขึ้นรถเมล์ ใช่ อ๋อ อย่างนี้ได้เลยค่ะมีแบบประสิทธิภาพมากๆเลย
โอเคถ้าอย่างนี้ทำแล้วนะคะมีวิธีอื่นอีกไหมคะถ้ายังไม่ได้ผลอันนี้ก็มาฝากกัน
ค่ะ ถ้าสมมุติว่า ลองพยายามด้วยตัวเองแล้วไม่ไหวแล้วออกกำลังกายก็แล้วทำทุกวิถีทางแล้วยังรู้สึกว่า
อ่า
หลวมหรือว่าเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วมีลมออกมา
เออแล้วปัสสาวะเล็ดเกี่ยวไหมคะต้องขมิบไหม
ตัวปัสสาวะเล็ดก็ช่วยค่ะเพียงแต่ว่าตัวปัสสาวะเล็ดเนี่ยอาจจะเป็นภาวะที่มากกว่าแค่เรื่องช่องคลอดหลวมแล้วอาจจะใช้การขมิบอย่างเดียวไม่ได้แต่ว่าลองก่อนได้นะคะ
อ่า ช่วย อือหือ อืม ลองก่อนได
ลองก่อนได้แล้วก็
้ ไม่เสียหายค่ะ
ใช่ใช่พอกล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้นถ้าคนที่เป็นน้อยๆก็หายได้เหมือนกัน
อื
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าไม่ได้จริงๆก็มีตัวช่วย <laughs> ใช่ค่ะ
ม ค่ะโอ้มีตัวช่วยค่ะมาฟังกันดีกว่าค่ะว่าตัวช่วยอะไรคะ
ค่ะปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีหลายอย่างนะคะที่ช่วยทั้งการรักษาทางปกติก็คือมีการใช้ห่วงเข้าไปช่วยในการดันพวกเวลาถ้าเรามีปัสสาวะเล็ดบางทีมีห่วงเข้าไปเพื่อดันตัวถุงน้ำที่มันหย่อนแล้วก็ทำให้เราปัสสาวะออกได้ดีอะไรพวกนี้ก็มีค่ะแต่ว่าถ้าเป็นทาง
ค่ะ อืม
ช่องคลอดหลวมธรรมดาเราก็จะมีทั้งมีการใช้แบบไม่ผ่าตัดและผ่าตัดนะคะ
อู้เป็นแบบไหนคะคุณหมอไม่ผ่าตัดแล้วผ่าตัด
ใช่ ตัวไม่ผ่าตัดเนี่ยมันก็จะเป็นเทคโนโลยีค่ะก็จะเป็นกลุ่มเลเซอร์นะคะซึ่งมีออกมาหลายแบบมากเลยมีทั้งแบบ
อ๋อ
เป็นวิทยุก็ได้เป็นอัลตราซาวด์ก็ได้หรือว่าเป็น CO2 เลเซอร์ก็ได้ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าแบบผ่าตัดก็คือการทำ
อืม
repair หรือว่า mini repair เลยค่ะ
อ๋ออันเนี้ยจะพอเคยได้ยินแต่ไม่แต่คือภาพในความทรงจำพี่อะไรเงี้ยคือมันดูน่ากลัวมากเลยค่ะกับการทำ repair ความรู้สึกคือเป็นพี่ก็รู้สึกว่าอุ้ยมันดูน่ากลัวใครจะตัดสินใจทำเนี่ยน้อยน้อยท่านมากเลยคุณหมออยากให้เล่าแบบขั้นตอน
ใช่น่าจะได้ยินบ่อย ค่ะ อ๋อ ค่ะ อื ม
นิดนึงค่ะว่าประมาณไหน
ค่ะ ให้เน้นตัว repair นะคะ
เออตัว repair คืออันนี้เราอยากรู้เอ้ยตัวจริงๆแล้วตัวเลเซอร์ก็อยากรู้คุณแม่อยากรู้ไหมคะคือพี่กัลก็อยากรู้ไอ้เลเซอร์มันเข้าไปทำยังไงแล้วต้องมีแบบประมาณไหน
ค่ะ ก็อยากรู้ <laughs> ค่ะ ค่ะ โดยตัวเลเซอร์พูดถึงเลเซอร์ก่อนละกันนะคะเลเซอร์เนี่ยลักษณะหัวที่เข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นแท่งนะคะที่มีขนาดอาจจะมีหลายขนาดหรือว่ามีขนาดเดียวก็ได้แล้วแต่เครื่องนะคะใส่เข้าไปในบริเวณช่องคลอดแล้วก็จะมีการกดเพื่อปล่อยพลังงานออกมาซึ่งพลังงานพวกนี้มันจะกระตุ้นทำให้เกิดความร้อนอ่อนๆนะ
เลเซอร์ก่อนเอาน้องๆมาก่อน อืม ค่ะ
ไม่รุนแรงนะคะไม่ได้แบบลวกหรือว่าไม่เลยก็คือต้องอ่อนๆเพื่อกระตุ้นให้มีการสร้างคอลลาเจน
อ๋อ อ๋อ
นะคะในครั้งแรกเนี่ยมันก็จะกระตุ้นแล้วพอมันมีการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่เนี่ยทำให้ความชุ่มชื้นก็จะกลับมาด้วย
โอ้
ใช่แล้วก็ความกระชับก็จะกลับมาด้วยค่ะ
ได้สองได้สอง
ใช่ค่ะเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาที่คอลลาเจนเนี่ยสร้างขึ้นมาได้ดีซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 เดือน
อืม
หลังจากทำค่ะ
ต้องทำประมาณกี่ครั้งคะคุณหมอ
จะแล้วแต่เครื่องเลยค่ะแล้วแต่การปล่อยพลังงานนะคะแต่ว่าถ้าเครื่องที่หมอใช้อยู่บ่อยๆเนี่ยเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกแต่ว่าถ้าอยากให้กระชับมากขึ้นก็แนะนำทำที่
อืม
3-5 ครั้งค่ะ โดยเว้นที่ครั้งแต่ละครั้งเนี่ยเว้นประมาณ1เดือนก็พอ
ถ้าหัวเนี่ยถ้าพี่กัลคิดคือหัวคือพี่กัลนึกถึงตรงหัวเครื่องมืออัลตราซาวด์ในช่องคลอดคล้ายๆถ้าคุณแม่เคยอัลตราซาวด์ช่องคลอดน่ะ
ค่ะ คล้ายๆอย่างนั้นใช่ค่ะประมาณนั้นใช่
ก็จะนึกออกว่ามันจะมีหัวที่เราใส่คอนดอใส่ถุงยางแล้วเข้าไปในช่องคลอดอันเนี้ยค่ะ
ที่มันจะยาวๆใช่ค่ะใช่
ใช่ ทีนี้โอ้คุณก็น่าสนใจนะ
ใช่คือถ้าคนที่เป็นไม่เยอะ
พูดถึงอ่ะคนที่มีปัญหามาลองทำดูอ่ะเนาะ
ใช่แบบหรือว่ากลัวการผ่าตัดอยากลองก่อนสามารถทำได้เพราะว่ามันไม่บาดเจ็บอะค่ะไม่ได้ต้องพักฟื้นอะไรนานอาจจะงดมีเพศสัมพันธ์สัก7วันเท่านั้น
อืม
ใช่ค่ะ
สบายมาก7 วันเพราะธรรมดาเดือนละครั้งใช่ไหมคะคุณแม่บอก
<chuckles>
<laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยวนะ
ค่ะ ต่อไป
ต่อไปก็ repair ใช่ไหม repair
ใช่เป็น repair
เราเรียกว่า repair
ใช่จริงๆ repair ตอนนี้รู้จักกันค่อนข้างแพร่หลายแล้วนะคะเพราะว่าทุกคนเวลาเข้ามาถามหมอก็จะถามถึงเรื่อง
อือหือ
repair เลย
อืม
ใช่ก็คือแบบทุกคนก็เหมือนข่าวก็จะเริ่มไปได้เยอะแบบเหมือนคนรู้ข้อมูลได้เยอะขึ้นหมอก็จะพูดแบบสั้นๆไม่ให้กลัวกันนะคะก็คือที่โรงพยาบาล
ค่ะ อืม
Masterpiece เนี่ยก็จริงๆจะมีผ่าตัด2แบบก็คือ mini repair กับ repair
อื
ใช่ค่ะ
ม
ทำไมถึงต้องมีมินิเพิ่มขึ้นมาจริงๆมันเป็นเทคนิคที่เพิ่มขึ้นมาเนื่องจากว่าบางคนเนี่ยปัญหาไม่ได้เยอะแต่ว่าต้องการที่จะช่วยกระชับให้ความรู้สึกเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมคือือาจจะหลวมไม่เยอะนิดหน่อยแล้วไม่ได้มีปัญหาเยอะในเรื่องการปัสสาวะ
ค่ะ อ ม อือหือ
การพักฟื้นจะน้อยกว่าแล้วก็การผ่าตัดจะเล็กกว่าค่ะสามารถผ่าตัดโดยการที่ทำให้หลับเฉยๆโดยไม่ต้องดมยาได้ อันนี้เป็น mini repair ใช่
โอ้ไม่ต้องดมยาได้ด้วยอันเนี้ยน่าสนใจเลยเพราะว่าแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือกลัวเวลาผ่าตัดอะไรอย่างนี้เราก็จะกังวลว่าเฮ้ยจะแบ่บดมยาสลบอะไรนู่นนี่นั่นนะ
ใช ค่ะ
อ๋อน่าสนใจมากเลย
ใช่ค่ะแต่ว่ามีหมอดมยาดูด้วยดูแลด้วยตลอดใช่ค่ะ
ถ้า ดูแลด้วยอืม
แต่ถ้าเป็นตัว repair นะคะก็อาจจะมีการผ่าตัดที่ลึกลงไปอีกนิดนึงแล้วก็ใช้การดมยานะคะเพื่อแก้ไขบริเวณช่องคลอดเนี่ยให้มีความกระชับในแนวที่ยาวมากขึ้นซึ่งจะใช้ในคนที่มีปัญหาเช่นแบบปัสสาวะเล็ดหรือว่า
ทำ ค่ะ
มีลมออกมาเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ทั้งนี้ทั้งสองอย่างเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องมาผ่านการประเมินโดยหมอก่อนมาตรวจร่างกายกันก่อนค่ะ
ก็คือถ้ามีปัญหาทำทุกอย่างแล้วไม่ดีขึ้นก็มาปรึกษาได้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะมาปรึกษาได้เลยยังไม่ทำก็ได้มาถามก่อนก็ได้ค่ะ
อืม ก็ต้องขอบคุณคุณหมอนะคะคุณหมอนุ่นมากค่ะ
ขอบคุณพี่กัลเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเรานะคะเดี๋ยวก็เจอพี่กัลใหม่ตามปกติแล้วก็ตอบคำถามให้เหมือนเดิมนะคะวันนี้พี่กัลกับคุณหมอนุ่นนะคะ
ค่ะ
ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย